Maono PD 200X นะครับในที่สุดก็เดินทางมาจนถึงช่องของเรากันจนได้นะครับซึ่งไมค์ตัวนี้เนี่ยเป็นไมค์ dynamic นะครับย้ำว่า dynamic นะที่ย้ำว่า dynamic เนี่ยปกติแล้วช่อง BosChoo นะครับที่เราใช้ไมค์กันเนี่ยจะใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ซะส่วนใหญ่นะครับเนื่องด้วยความคิดหรือว่าความเชื่อที่ว่าเอ้ยอยากทำห้องเป็นสตูดิโอเนี่ยเราจะต้องใช้ไมค์คอนเดนเซอร์เพราะว่าเอ้ยมันเท่กว่ามันรับเสียงได้เยอะกว่านะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นความเชื่อที่ผิดซะทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้ถูกซะทีเดียวเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการเลือกไมค์เนี่ยผมควรที่จะเลือกจากจุดประสงค์แล้วก็ประเภทการใช้งานซะมากกว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันคร่าวๆแล้วกันว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนมาใช้ไมค์ dynamic นะครับบอกก่อนว่าเจ้าตัว maono PD 200X เนี่ยทาง maono ติดต่อมาให้ทดลองใช้นะครับพอมาถึงปุ๊บก็เดี๋ยวจะลองแกะให้เพื่อนๆดูกันก่อนเลยละกันนะครับ เดี๋ยวบอกเหตุผลก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมถึงเลือกที่จะย้ายมา dynamic แล้วนะครับแล้วก็ความต่างของคอนเดนเซอร์กับ dynamic คืออะไรนะครับเอาเป็นว่าคอนเดนเซอร์เนี่ยมันจะรับเสียงได้แบบครบกว่าหมายถึงว่าแม้แต่เสียงเล็กเสียงน้อยอะไรอย่างนี้นะครับคอนเดนเซอร์ก็รับได้หมดเลยนะครับซึ่งแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับสตูดิโอหรือว่าสถานที่ที่มีเสียงรบกวนน้อยนะครับส่วน dynamic เนี่ยเจ้า dynamic เนี่ยเสียงมันจะต้องเข้ามาในไมค์ในระดับหนึ่งนะครับถึงจะถูกรับเข้าไปในไมโครโฟนนะครับซึ่งนั่นจะทำให้เราเนี่ยสามารถตัดเสียงได้โดยตัวไมค์ของมันเองเลยนะครับดังนั้นเหตุผลที่ผมเลือกที่จะใช้ dynamic เนี่ยก็เพราะว่าบ้านของผมนะครับหลังคาก็ไม่ค่อยที่จะหนาสักเท่าไหร่นะครับรวมถึงสถานที่อัดเสียงของเราเนี่ย ตรงนี้ก็คือห้องนอนใช่ไหมแล้วมันก็ติดกับหน้าต่างเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยม่านเนี้ยก็คือหน้าต่างเลยนะครับแล้วก็หน้าต่างก็เป็นกระจกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังนะครับแม้กระทั่งเสียงภายในนะครับอย่างเช่นคอมพิวเตอร์เนี่ยตอนนี้พัดลมมันเสียงค่อนข้างที่จะดังนะครับสิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือเครื่องบินครับเครื่องบินนี่คือดังสุดๆเลยนะครับบ้านของผมเนี่ยอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิเป็นสถานที่ที่แบบว่าเครื่องบินเนี่ยอย่างต่ำจะต้องบินผ่านหลังคาบ้านทุกๆ5นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าถ้าไมค์ dynamic เนี่ยมันจะช่วยตัดเสียงได้ตั้งแต่ตัวไมค์เลยนะครับก็เลยใช้คุณสมบัติของไมค์ dynamic ตัวนี้นะครับให้เป็นประโยชน์ซะเลยนะครับส่วนคอนเดนเซอร์ถามว่าใช้ได้ไหมจริงๆก็ใช้ได้นะครับแล้วเราก็ไปปรับแต่งเสียงนะครับตัดเสียงรบกวนอะไรออกก็ได้แต่ว่าเราจะทำไปทำไมในเมื่อไมค์อีกตัวหนึ่งมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็อาจจะยังได้ยินเสียงรบกวนอยู่เพราะว่าเรายังใช้ไมค์คอนเดนเซอร์อัดอยู่นะครับส่วนใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ dynamic หรือว่าคอนเดนเซอร์ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปละกันนะครับแถมมีข้อหนึ่งละกันนะครับเป็นข้อที่เหมาะสมกับช่องผมมากนะครับเพราะว่าผมเล่นเกมผีนะครับอาจจะมีการกรีดกราดวีดวายพูดอัดไมค์ตะโกนใส่ไมค์นะครับซึ่งไมค์ dynamic เนี่ยจะมีความต้านที่ดีกว่านะครับหมายถึงว่าจะไม่มีเสียงตึกตักตึกตักหรือว่าเสียงแตกอะไรมากเท่ากับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับเพราะไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยมัน sensitive มากนะครับประมาณนี้อ่ะรู้กันแล้วใช่ไหมว่าเหตุผลที่ผมควรจะเปลี่ยนมาใช้ dynamic คืออะไรนะครับต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ maono PD 200X นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาคุยถึงรูปร่างหน้าตาฟีเจอร์ต่างๆนะครับปุ่มต่างๆแล้วก็ราคานะครับรวมถึงวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับว่าเฮ้ยมีฟีเจอร์อะไรที่โดดเด่นกว่าคนอื่นบ้างนะครับเรื่องแรกที่ควรจะพูดถึงเลยก็คือราคานะครับบอกก่อนเลย 2,700 ประมาณนี้นะครับบวกลบก็แล้วแต่ว่าคุณไปหาซื้อได้ที่ Lazada หรือว่า Shopee ในราคาที่ถูกกว่านี้หรือเปล่านะครับก็ลองหาดูนะครับในราคานี้เนี่ยให้เพื่อนๆตัดสินใจจากฟีเจอร์ต่อจากนี้แล้วกันว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับในส่วนของทิศทางการรับเสียงนะครับไมค์ตัวนี้เนี่ยมีทิศทางการรับเสียงแบบ cardioid นะครับก็คือเลือกที่จะรับเสียงเน้นจากด้านหน้าอย่างเดียวนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ยินนะครับสรุปมันคือทิศไหนใช่ไหมครับก็คือด้านหน้านะครับไมค์เราเนี่ยจะต้องชี้มาที่ปากของเรานะครับตรงมาเลยนะครับไม่ใช่ด้านข้างของไมค์ตรงนี้นะครับรูปร่างไมค์ภายนอกเนี่ยหลังจากที่เปิดกล่องมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีรูเสียบทั้งหมด3รูด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือ USB-C นะครับเอาไว้ต่อไมค์นะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ปกติอยู่แล้วนะครับต่อไปก็คือรูสำหรับเสียบ XLR นะครับซึ่งสาย XLR เนี่ยจะเป็นการต่อไมค์เข้ากับมิกเซอร์ก่อนนะครับแล้วค่อยเอามิกเซอร์เนี่ยไปต่อเข้าคอมนะครับทำไมต้องทำแบบนั้นใช่ไหมบางทีเนี่ยเราอาจจะอยากควบคุมไมค์ตัวนี้เนี่ยจากมิกเซอร์หรือว่า pad อะไรต่างๆนะครับก่อนที่จะเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับจะได้ไม่ต้องไปปรับอะไรในคอมพิวเตอร์แบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและอีกรูหนึ่งคือรูสำหรับเสียบหูฟังนะครับเราสามารถฟังเสียงจากไมค์ตัวนี้ได้ด้วยนะครับโอเคนี่คือ3รูนะครับและอีก1จุดนะครับจะอยู่ตรงกลางนั่นก็คือปุ่มนั่นเองนะครับปุ่มนี้เนี่ยจะเอาไว้สำหรับปรับสี ของไมโครโฟนนะครับสีของไมโครโฟนคืออะไรนะครับก็คือเจ้าตัวไมโครโฟนนี้เนี่ยจะมีแสงจะมีไฟแบบ RGB นะครับอยู่ทั้งหมด 2 จุดด้วยกันนะครับจุดแรกเนี่ยก็คือไฟรอบไมค์นะครับซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสีของมันจากปุ่มหลังไมค์ใกล้กับรูเสียบได้เลยนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ถึง 9 สีด้วยกันนะครับก็อาจจะมีสีขาวสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรแบบนี้นะครับสีเหลืองสีส้มแล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีคล้ายๆกับสีรุ้งสี RGB อะไรแบบนี้นะครับก็คือจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับก็แล้วแต่ว่าใครชอบสไตล์ไหนใครชอบสีอะไรนะครับเราก็จะสามารถปรับแต่งให้เข้ากับสไตล์ของโต๊ะคอมหรือว่าห้องของเราได้เลยนะครับส่วนไฟอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ตรงที่ปรับเสียงนะครับซึ่งไอ้ที่ปรับเสียงตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษมากเลยนะครับเพราะว่าไอ้จุดปรับเสียงตัวนี้นะครับเราสามารถปรับได้ทั้งเสียงไมค์แล้วก็เสียงหูฟังในเวลาเดียวกันนะครับเวลาเราใช้งานนะครับจุดปรับเสียงตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษนะครับตรงที่ว่าเราสามารถปรับได้ทั้งเสียงไมค์แล้วก็เสียงหูฟังนะครับด้วยปุ่มปุ่มเดียวเลยนะครับถ้าเราอยากจะปรับความดังของไมค์นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับให้มันเป็นสีเขียวก่อนแล้วก็หมุนได้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราปรับดังสุดนะครับสีเขียวมันก็จะเข้มนะครับและถ้าสมมุติว่าเราปรับให้มันดับนะครับสีเขียวเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับรวมถึงถ้าสมมุติว่าอยากปรับหูฟังนะครับเราก็กดอีกครั้งหนึ่งให้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับหรือเป็นสีฟ้าแล้วเราก็หมุนได้เหมือนกันนะครับถ้าสมมติว่าอยากให้หูฟังดังนะครับก็หมุนไปทางขวานะครับแล้วสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเข้มขึ้นนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะปิดนะครับก็หมุนไปทางซ้ายนะครับแล้วสีน้ำเงินเนี่ยก็จะดับลงไปนะครับและใกล้ๆจากตรงนั้นนะครับก็มีปุ่มสำหรับ mute ไมค์นะครับซึ่งไมค์ทุกตัวในปัจจุบันเนี่ยควรที่จะมีหมดแล้วนะเอาจริงๆแล้ว Maono เนี่ยก็จัดปุ่ม mute ไมค์มาให้เราแล้วนะครับในเจ้าตัว PD200X นั่นเองจริงๆในส่วนของรูปร่างภายนอกเรื่องปุ่มอะไรอย่างนี้นะครับก็เรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับแต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญนะครับนั่นก็คือวงแหวนรอบๆกับไมค์นะครับเขาเรียกว่า shock mount นะครับเจ้า shock mount ตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้กันกระแทกนะครับเวลาเรากระแทกกับโต๊ะหรืออะไรอย่างนี้นะครับอาจจะส่งผลกระทบถึงขาไมค์นะครับอาจจะมีเสียงตึกๆไปถึงขาไมค์ใช่ไหมแต่ว่าเจ้าตัว shock mount ตัวนี้นะครับมันจะแบบทำให้ไมค์เราดูเด้งๆนิดนึงนะครับก็คือมันจะช่วยซับเสียงกระแทกให้เรานั่นเองนะครับอ่ะเรียบร้อยหมดจริงๆแล้วนะครับสำหรับฟีเจอร์แล้วก็ภายนอกอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมขอให้ความเห็นก่อนที่เราเนี่ยจะไปทดลองใช้กันละกันนะครับความเห็นแรกสำหรับผมนะครับในราคา 2,000 เกือบปลายๆนะครับ 2,700 นะครับก็แล้วแต่ว่าใครซื้อได้เท่าไหร่ใช่ไหมในราคา 2,000 ปลายๆเนี่ยผมคิดว่าไมค์ตัวนี้ สามารถเป็นไมค์ตัวจบได้ไหมผมคิดว่าอาจจะเป็นได้นะครับเดี๋ยวต้องลองใช้งานดูก่อนว่าเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยคุณภาพเสียงนะครับจะดีกว่าไหมนะครับรวมถึงมันมีซอฟต์แวร์มาให้ด้วยนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเรื่องของซอฟต์แวร์ทีหลังนะครับความเห็นต่อไปเนี่ยผมคิดว่า รูปร่างของไมค์ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะ เอาจริงๆเนี่ยเปิดมามันสวยมากเลยนะครับ ของผมเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มันมีสีขาวด้วยนะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบสีอะไรมากกว่านะครับ ส่วนผมชอบสีดำนะครับ มันจะเข้ากับทุกสถานการณ์แล้วก็เข้ากับคอมผมดีนะครับ ก็เลยเลือกสีดำนะครับ ต่อไปก็คือคิดว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ เสียบใช้งานได้เลยนะครับ มีพอร์ตครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น XLR ใช่ปะ XLR ปะวะ การใช้งานก็คิดว่าง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียบสายนะครับ ก็มีรองรับทุกๆพอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น XLR หรือว่า USB-C นะครับ แล้วก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ปกติก็ได้นะครับ แล้วก็ MacBook ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงเสียบสายหูฟังไว้ด้านหลัง แล้วก็ฟังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงปุ่มอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังหรือว่าไมค์นะครับ ก็ปรับได้ ปรับ volume ได้ภายในปุ่มเดียวนะครับ รวมถึงมีปุ่ม mute ด้วย ทุกอย่างเนี่ยดูง่ายหมดเลยนะครับ แค่กดที่ไมค์อย่างเดียวก็ได้หมดเลยนะครับ ต่อไปล่ะ แน่นอนครับ มี RGB นะครับ สวยนะครับ มีไฟตั้ง 9 สีนะครับ ก็เลือกเอาว่าเราชอบแบบไหนนะครับ เอาล่ะ ผมคิดว่าเรื่องรูปร่างภายนอกแล้วก็ความเห็นอะไรต่างๆของผมเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูคุณภาพเสียงนะครับ แล้วก็ความสามารถของโปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆ ของเขากันเลยดีกว่านะครับ และนี่คือเสียงสดๆเลยนะครับ จากไมโครโฟน PD 200X จาก Maono นะครับ โดยที่ยังไม่ได้ปรับเสียงอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้ผ่านซอฟต์แวร์อะไรเลย จากที่ผมฟังเนี่ยไมโครโฟนให้คุณภาพเสียงที่ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมนะครับ บางทีผมหันไปทางนี้เนี่ยอาจจะมีเสียงแปลกๆบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามมาหันเข้าไมค์ตรงๆนะครับ เพราะไมค์ตัวนี้เนี่ยจะรับเสียงจากทางด้านหน้านะครับ แต่ผมจะพยายามหันไปทางนี้แล้วกันนะ และในตอนนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชื่นชอบในคุณภาพเสียงของ PD 200X ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปลอง test กับซอฟต์แวร์ดูนะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์จากทาง Maono เองนะครับ ชื่อซอฟต์แวร์ว่า Maono Link นะครับ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะลองใช้โปรแกรมนี้นะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ที่ description นะครับ ในส่วนของขั้นตอนการ install ซอฟต์แวร์หรือว่าการลงโปรแกรมอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะขอข้ามไปแล้วกันนะครับ ใครที่มีปัญหาก็สามารถทักมาถามหรือว่าคอมเมนต์ถามก็ได้นะครับ เอาละหลังจากที่เราเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ เขาก็จะตรวจจับไมโครโฟน เขาก็จะเห็นเลยว่ามี PD 200X เสียบอยู่นะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากที่คลิกเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่ารูปร่างของโปรแกรมเนี่ยดูง่ายนะครับ สะอาดตาแล้วก็น่าจะใช้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Standard กับ Advanced นะครับ ปุ่มแรก Standard เนี่ยถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเสียงเลย ฉันอยากจะใช้แบบปรับง่ายๆนะครับ ก็กดที่ Standard นะครับ ส่วนใครอยากปรับเยอะๆหน่อยนะครับ ให้มันดูแบบเหมาะสมกับเรานะครับ ก็กดที่ Advanced ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก Standard ก่อนนะครับ ปุ่มแรกก็คือปุ่ม Mute นะครับ เราสามารถกด Mute เพื่อที่จะ mute ไมค์ของเรานะครับแค่นั้นเองอันนี้ไม่มีอะไรนะครับกดเพื่อปิดไมค์นะครับต่อไป gain ทุกคนก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่ามันก็คือคล้ายๆกับ volume ของเรานะครับเราสามารถลดความดังของไมค์เราได้นะครับถ้าลดลงมาสัก 50นะครับไมค์เราก็จะเบาลงนะครับเราก็ปรับให้เข้ากับเทคนิคการพูดสไตล์การพูดของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวผมปรับไว้ 100 เหมือนเดิมนะครับต่อไป Headphone Volume นะครับเป็น Mic Monitoring ถ้าสมมุติว่าเรากด on เนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงไมค์ตัวเองนะครับเหมือนที่ตอนนี้ผมได้ยินเสียงไมค์ตัวเองนะครับก็เอาไว้ฟังเอาไว้แต่งเสียงนะครับเพื่อเราอยากร้องเพลงและอยากฟังเสียงตัวเองนะครับก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปในส่วนของโทนนะครับถ้าอยู่ใน Standard เนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 5 จุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือ Original นะครับเริ่มที่จุดนี้แล้วกันนะครับ Original ก็คือเหมือนจะไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับก็เสียงเข้ามายังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับต่อไป Deep นะครับหลังจากกดปุ๊บเนี่ยก็จะมีเสียงที่ทุ้มขึ้นนะครับเพิ่มเสียงเบสเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ Test นะครับ1 2 3 4เผื่อใครอยากได้เสียงที่นุ่มขึ้นนะครับก็สามารถกดที่ตรงนี้ได้นะครับในส่วนของ Natural นะครับเดี๋ยวกลับไปที่ Original ก่อนนะครับนี่คือเสียงปกตินะครับต่อไป Natural เนี่ยก็พยายามที่จะดึงเสียงแหลมออกมานะครับก็จะทำให้เสียงของเราเนี่ยดูสดชื่นมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดที่ Natural กันเลยนะครับสวัสดีครับนี่คือเสียงแบบ Natural นะครับเพื่อนๆได้ยินแล้วรู้สึกมีชีวิตชีวาบ้างหรือเปล่า หรือก็ไม่เลยต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองกันที่ Legacy นะครับหลังจากที่กดไปปุ๊บ Hello Test 1 2 3 4 อันนี้ก็คือจะเน้นไปที่เสียงเราทุกๆอย่างเลยนะครับเราสามารถกดที่ Legacy ได้เนี่ยถ้าสมมติว่าเฮ้ยอยากให้คุณภาพเสียงของเราเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับก็ boost แทบจะทุกๆอย่างเลยนะครับก็แล้วแต่ว่าเราชอบหรือเปล่านะครับในส่วนของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากได้แบบ Original นะครับปกตินะครับต่อไป RGB นะครับแน่นอนแหละเพื่อนๆน่าจะเห็นไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ RGB ถ้าสมมุติว่าเรากด off นะครับ แสงไฟตรงนี้นะครับก็จะดับนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรากด on มันก็จะติดขึ้นมานะครับเราสามารถปรับได้ด้วยนะครับว่าอยากได้ความสว่างเท่าไหร่นะครับอันนี้น้อยลงก็คือดับไปเลยนะครับหรือว่าอยากที่จะให้มันสว่างสุดๆนะครับก็ปรับมาเลย 100นะครับต่อไปสีนะครับอันนี้สีขาวนะครับอันนี้สีแดงนะครับอันนี้สีส้มนะครับสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีชมพูสีม่วงแล้วก็สี RGB นะครับหรือว่าสีรุ้งนะครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมแบบเอาสีรุ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับต่อไปนะครับนี่แป๊บเดียวครึ่งหนึ่งแล้วนะครับต่อไปเป็น Advanced นะครับซึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยก็แทบจะรู้ไปเกือบอีกครึ่งหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Mute นะครับ Gain Headphone Mic Monitoring นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเดิมนะครับต่อไปอันนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่าเอ้ยได้ยินเสียงค่อนข้างที่จะแหลมขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มทีละอันกันเลยนะครับอ่ะที่มันเป็นเสียงแหลมเนี่ยเพราะมันเป็นตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกนะครับตัวแรกเนี่ยมีชื่อว่า flat นะครับกดไปปุ๊บเสียงเราเนี่ยอ่ะคล้ายๆกับ original แล้วกันนะครับจะไม่มีการปรับแต่งอะไรมากนะครับแต่ถ้าสมมติว่า เรามาเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ High Pass Filter นะครับ สัญลักษณ์พวกนี้คืออะไรนะครับ ถ้าสมมุติว่าทางขวาเนี่ยจะเป็นเสียงแหลมนะครับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเสียงทุ้ม แสดงว่าแบบนี้นะครับเขาจะเน้นไปที่เสียงแหลมนะครับ แล้วก็เสียงทุ้มเนี่ยจะหายไปนะครับอ่ะเทียบจากตัว flat ดูนะครับ สวัสดีครับ test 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 1 2 3 1 2 3 สวัสดีครับ test test 1 2 3 1 2 3 จะสังเกตว่าเสียงทุ้มเนี่ยหายไปนะครับ ต่อไปตัวนี้ล่ะเป็นยังไงนะครับ ก็เน้นในย่านเสียงกลางนะครับ ให้เพื่อนๆลองปรับเล่นดูเลยนะครับว่าเฮ้ยชอบเสียงตัวเองแบบไหนมากกว่านะครับอ่ะลองกดดู สวัสดีครับ test 1 2 3 4 Presence Boost นะครับ ก็คือ boost ในส่วนของเสียงกลางนะครับ แล้วต่อไปล่ะ ตัวนี้นะครับก็คือ HPF นะครับ HPF เนี่ยก็คือเราตัดย่านเสียงต่ำออกไปนะครับ แต่ยังมี Presence Boost อยู่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน แล้วแต่อีกแล้วนะครับอ่ะสมมุติละกันว่าผมเอา 1 2 3 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3ฮัลโหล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 อ่ะผมเอาอันนี้แล้วกัน HPF Presence Boost นะครับ ต่อไปในส่วนของ Limiter นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเคยดูรีวิวช่อง BosChoo นะครับ หรือว่าสอนในเรื่องของเสียงนะครับ ก็จะมีการพูดถึง Limiter อยู่บ้าง ส่วนใครไม่เคยดูนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลับไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังละกันนะครับ Limiter เนี่ยมันจะควบคุมเสียงของเราไม่ให้ดังไปเกินกว่าที่เรากำหนดไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ย0เดซิเบลนะครับ ก็คือไม่ให้เกิน0เดซิเบลนะครับ เดี๋ยวเรากดติ๊กดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเราพูดแล้วมันดังเกินไปเนี่ย เสียงก็อาจจะมีการแตกถูกไหม แต่ถ้าสมมติเราเปิด limiter นะครับ แล้วตะโกนใส่ไมค์หรือพูดดังแค่ไหนก็ตามนะครับ เขาจะกำหนดไม่ให้เสียงเนี้ยเลยจุดที่เรากำหนดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง limiter สัก30แล้วกันนะครับ ต่อให้ผมจะพูดดังแค่ไหนนะครับ เสียงมันก็จะอยู่แค่นี้ เห็นไหม เสียงมันก็จะเบานะครับ เหมือนกันตอนนี้เราปรับไปที่-10เดซิเบลนะครับ เสียงก็จะไม่เลย-10เดซิเบลอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เปิดเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น standard เปิดได้ปะวะ ไม่ได้ อ่ะ เปิด Advanced แล้วกันนะครับ ให้เปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็ปรับเท่าที่มันจะไม่ดังจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่น้ำเสียงแล้วแต่เลเวลความดังของเพื่อนๆที่เพื่อนๆพูดนะครับ ต่อไปคอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้เนี่ย limiter เอาไว้ป้องกันเสียงดังจนเกินไปนะครับคอมเพรสเซอร์เอาไว้ป้องกันเสียงเบาจนเกินไปนะครับ หมายถึงว่าเราจะไม่ทำให้เสียงของเราเนี่ยเบาไปกว่านี้นะครับ ถ้าสมมติเราปรับสัก-34นะครับ ไม่ว่าเราจะพูดต่ำกว่า 34 แค่ไหนนะครับ มันจะดันขึ้นมาให้อยู่ในเลเวล-34 แต่ถ้าสมมุติว่าเราพูดดังกว่า-34 อยู่แล้วนะครับ มันก็จะไม่ได้ดันให้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากได้แบบไหนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นผมเนี่ยผมก็จะสัก-19นะครับ หมายความว่ายังไง ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยพูดเบากว่า-19นะครับ มันก็จะดันมาเป็น-19เห็นไหม ความดังจะเท่าเดิมนะครับแต่ถ้าสมมติว่าผมพูดดังกว่าเนี่ยมันก็จะไม่ส่งผลอะไรนะครับเอาไว้ควบคุมเสียงของไมโครโฟนเรานะครับไม่ให้เบาและดังจนเกินไปนะครับส่งผลให้เราเนี่ยดูเป็น professional ในการ stream ในการอัดเสียงมากขึ้นนะครับอย่างนี้นี่เองนะครับผมเรียบร้อยนะครับหมดแล้วกับโปรแกรม Maono Link นะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปโหลดได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับในส่วนของไมโครโฟนที่ไม่ใช่ของ Maono เนี่ยก็น่าจะยังใช้งานไม่ได้นะครับยังไงก็เชียร์ละกันเชียร์ให้ซื้อไมค์ตัวนี้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ PD200X จาก Maono นะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบนะครับแล้วก็โดนตกไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับไมค์นี้ที่ราคาแบบนี้ที่คุณภาพแบบนี้ที่ความครบเครื่องแบบนี้นะครับสรุปโดยรวมเนี่ยผมคิดว่า 2,000 ปลายๆ 2,700 บวกลบกับคุณภาพแบบนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับทุกฟีเจอร์ทุกปุ่มใช้งานง่ายหมดเลยนะครับผมเดาว่าใครๆก็น่าจะใช้เป็นนะครับใครๆก็น่าจะใช้ได้นะครับรวมถึงโปรแกรมนะครับซอฟต์แวร์ที่เขาให้มานะครับก็ค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยนะใช้งานง่ายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Simple หรือว่า Advanced นะครับเราก็สามารถปรับนะครับกดปุ่มนู้นปุ่มนี้นะครับทดลองให้เข้ากับเสียงของเราได้เช่นเดียวกันนะครับรูปแบบการใช้งานต่างกันก็จริงแต่เราสามารถปรับให้มันเข้ากับของเราได้ก็ดีไม่ว่าจะเป็นการปรับแบบง่ายๆ Simple Simple หรือว่า Advanced นะครับก็สามารถปรับใช้งานได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Simple หรือ Advanced เนี่ยทุกๆอย่างนะครับดูง่ายไปหมดนะครับเราสามารถปรับได้ถ้าสมมติว่าเราขี้เกียจหน่อยก็ไปกดที่ Simple นะครับแล้วเราก็กดนู่นกดนี่นิดๆหน่อยๆนะครับเลือกที่เหมาะกับเรานะครับรวมถึงใน Advanced นะครับชื่อเป็น Advanced ก็จริงแต่ว่าข้างในเนี่ยมันก็ปรับง่ายเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้บอกว่าปรับได้น้อยนะแต่ว่ามันปรับง่ายนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับรวมถึงปรับได้หลากหลายรูปแบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานของเพื่อนนะครับว่าเราจะใช้งานในรูปแบบบ้างนะครับบางคนอาจจะพอดแคสต์นะครับต้องการเสียงที่นุ่มลึกหน่อยนะครับบางคนอาจจะเล่นเกมนะครับสตรีมเกมก็อาจจะต้องการเสียงที่สดใสหน่อยเราก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของคุณภาพเสียงนะครับหูของคนเราหรือว่าสไตล์ของคนเราเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับผมชอบมากนะครับให้เต็มได้เลยนะครับเพราะว่าหากเราต้องการที่จะปรับให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆนะครับเราจะสามารถใช้ซอฟต์แวร์ของเขาได้นะครับแต่ถ้าหากเราไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ของเขานะครับบางคนแบบกลัวรกเครื่องกลัวอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถใช้งานแบบไม่ต้องมีซอฟต์แวร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและเสียงที่ไม่ได้ผ่านซอฟต์แวร์เนี่ยผมบอกเลยว่าเสียงก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องปรับด้วยซ้ำนะครับแต่ใครอยากที่จะได้เพิ่มหรือว่าได้ตามสไตล์ของตัวเองนะครับก็สามารถปรับได้ในซอฟต์แวร์เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไมค์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับสามารถปรับได้ดังใจปรับได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น live streaming นะครับเล่นเกมต่างๆนะครับรวมถึงพูดคุยกับเพื่อนใน Discord นะครับร้องเพลงนะครับแล้วก็ voice over พากย์เสียงอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถึงบอกว่ามันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับเราสามารถปรับให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้เลยโดยรวมนะครับผมสรุปให้เลยนะครับสำหรับผมเองนะครับไมค์ตัวนี้เนี่ยดี
มากนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา ถามว่าราคา 2,700 เนี่ยถูกไหมสำหรับผมนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะมีราคาอยู่ไม่ได้เป็นไมค์แบบว่าเอ้ยหลักร้อยอะไรแบบนี้นะครับ 2,700 ในจำนวนเงินนี้เนี่ยก็ต้องเป็นราคาที่เราจะต้องวิเคราะห์ให้ดีก่อนที่จะซื้อถูกไหมครับ และผมเนี่ยขอยืนยันด้วยตัวเองนะครับว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยสามารถเป็นไมค์ตัวจบนะครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคา 2,700 บาท กับไมค์จาก maono ที่มีชื่อว่า PD200X สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวไมค์หรือเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับพูดถึงราคาต่างๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรือใครมีประสบการณ์อยากที่จะแชร์เกี่ยวกับไมค์ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดีหรือไม่ดีนะครับสามารถบอกให้เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจในการซื้อไมค์ตัวนี้ได้เลยนะครับชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันสำหรับคลิปนี้ครับ maono PD200X และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ